เอ้าอยู่กันที่นี่เอง
อ้าวพี่นุกสวัสดีครับผม
ค่ะทำอะไรกันอยู่อ่ะ
ครับ ออกกำลังชวนน้องๆตรวจวิเคราะห์หอยอยู่ครับผม
โอเค
ครับ
ไหนดูซิเป็นยังไงบ้าง
ก็เราก็จะเก็บตัวอย่างมาครับผมแล้วก็ทำการตรวจวิเคราะห์ในห้องแลบของเรานะครับผมในห้องแลบของเราเนี่ย เป็นห้องแลบหน่วยสังขวิทยาประยุกต์นะครับจะทำหน้าที่ในการรักษาวงจรพยาธิใบไม้ตับและพยาธิใบไม้เลือดครับผมเพื่อสนับสนุนงานวิจัยครับผม
ค่ะ แล้วนอกจากนี้นะคะ เราก็ยังมีการเลี้ยงไดอะตอมด้วยนะคะ เพื่อเป็นอาหารให้กับสัตว์ทดลองค่ะ
พี่น้องคนนี้เป็นใครอ่ะพี่ไม่เคยเห็นหน้าเลย
นี่คือน้องมิงนะครับผมเป็นน้องใหม่ของหน่วยเรานะครับน้องจะเข้ามาทำหน้าที่ในการดูแลรักษาวงจรพยาธิใบไม้ตับครับ
ยินดีต้อนรับสู่บสภนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
ครับ หลังจากนี้ก็ต้องฝากน้องๆสมาชิกบสภนะครับ ช่วยทำงานให้กับคณะนะครับ ร่วมแรงร่วมใจเพื่อคณะของเรานะครับ ขอบคุณครับ
เย้ ตอนนี้เราอยู่ที่ห้องวิเคราะห์โลหะหนักนะคะ ของภาควิชาเวชศาสตร์สังคมและสิ่งแวดล้อมไปดูกันค่ะว่าพี่เจี๊ยบทำอะไรอยู่ พี่เจี๊ยบทำอะไรคะ
ค่ะ พี่กำลังตรวจตะกั่วในเลือดอยู่ค่ะ ตอนนี้กำลัง เอาตัวอย่างเลือดนะคะ ลงไปในเครื่องก่อน น้องเฟิร์นขยับเลยค่ะ ขยับเครื่องเลย
ใช้เวลานานไหมคะพี่เจี๊ยบกว่าจะรู้ผลนะคะ
ก็คือตัวอย่างหนึ่งก็ประมาณ2นาทีค่ะ
โหยังเร็วเลยอ่ะอันนี้คือเทค่นิคอะไรอะคะ
ใช อันนี้ใช้เครื่อง Atomic Absorption Spectrophotometer นะคะ เทคนิคใช้กราไฟต์ค่ะ
ไฮโซมากเลยอ่ะแค่ชื่อก็ไฮโซแล้วอ่ะแล้วตรวจโลหะหนักเราตรวจอะไรได้บ้างคะพี่เจี๊ยบ
ค่ะ ตอนนี้ที่ภาควิชาตรวจได้9ตัวอย่างไอ้9ธาตุค่ะ ก็มีตะกั่วแคดเมียม แมงกานีส copper นิกเกิล แล้วก็มี mercury ด้วยนะคะ ค่ะ
แล้วน้องเฟิร์นก็มาช่วยพี่เจี๊ยบใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ถ้าใครสนใจนะคะ อยากตรวจโลหะหนักเชิญที่พี่เจี๊ยบได้เลยค่ะ ตรวจได้เยอะหลายตัวเลยค่ะ รู้ผลภายใน2 นาทีด้วย สวัสดีค่ะพี่น้อง พี่น้องเอกสารให้พี่ก๊อฟเหรอคะไปเลย
ครับ
พี่ก๊อฟสวัสดีค่ะ พี่น้องเอาเอกสารมาให้อะค่ะพี่ก๊อฟ
ค่ะ เอกสารอะไรนะคะ เอา พี่ใส่พี่เตรียมข้อมูลมาเรียบร้อยแล้วเนาะเอกสารเกี่ยวกับเกษียณนะคะ
ครับ
อ๋อโอเคพี่เสร็จมาแล้วเรียบร้อยงั้นเดี๋ยวก็ไปดำเนินการต่อของหัวหน้าภาคให้นะคะ
ครับ ขอบคุณครับ
อ้าวสวัสดีค่ะน้องพลอย
สวัสดีค่ะพี่โดสค่ะ
อยู่นี่เหรอคะ เอ้ยทำอะไรอยู่คะตอนนี้
ตอนนี้พลอยกำลังสังเคราะห์ตัวดูดซับมาดูดซับตัวที่สารที่เป็นอันตรายในน้ำค่ะ ตอนนี้ถึงขั้นตอนในการแยกตัวดูดซับกับสารละลายออกจากกัน โดยใช้วิธีการกรองด้วย Silex filter ค่ะ
อ๋อคือวิเคราะห์น้ำใช่ไหมคะอ๋อแล้วตอนนี้นอกจากงานที่น้องพลอยทำตอนเนี้ยที่ภาคน้องพลอยทำอะไรบ้างคะ
ใช่ค่ะ หน้าที่หลักๆของหนูเนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับทำงานทางด้านวิจัยอะค่ะ ร่วมกับอาจารย์อาทิตย์เพชรลักษณ์ส่วนหน้าที่อื่นๆก็ support อาจารย์ในด้านการเรียนการสอน การใช้เครื่องมือวิเคราะห์เบื้องต้นให้กับนักศึกษาปโทสำหรับตรวจวัดคุณภาพน้ำค่ะ
โอเคทำงานให้มีความสุขนะคะ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย